พุทธทำนายพุทธพยากรณ์ คำทำนายที่เป็นจริงแล้วในวันนี้ พระเจ้าปเสนทิโกศลเห็นก้อนศิลาแท่งทึบขนาดใหญ่เท่าเรือลอยอยู่บนผิวน้ำเหมือนกับเรือสำเภาเปล่า ตามธรรมดาแล้วก้อนศิลาย่อมจมอยู่ใต้น้ำแต่ก้อนศิลานั้นกลับลอยอยู่บนผิวน้ำพระพุทธเจ้าให้คำทำนายว่า อนาคตต่อไปภายภาคหน้านู้นคนพาลสันดานชั่วคนถูศีลถูธรรมคนขี้โกงคนประจบสอพลอคนทุจริตคิดไม่ชอบคนไม่มีความละอายจะได้เป็นที่ยกย่องเชิดชูในสังคมเป็นผู้มีบทบาทมีอำนาจมีชื่อเสียงกิตติยศมีพวกพ้องบริวารมากถ้าเป็นฆราวาสก็จะมีแต่ผู้เชิดหน้าชูตาไปไหนมาไหนมีแต่คนเคารพยำเกรง มีฝูงชนให้การต้อนรับเอาใจเรียกว่าเป็นกระจกบานใหญ่ให้แสงสะท้อนเงาของประเทศนั้นๆสังคมของประเทศนั้นมีความเจริญหรือเสื่อมลงก็ได้ดูจากกระจกบานใหญ่ที่ตั้งอยู่ในสภาจะบอกเป็นสื่อประตูหน้าต่างของสังคมได้เป็นอย่างดี ประเทศใดมีตัวแทนในลักษณะใดจะรู้ได้ว่าผู้ที่เขาเลือกเข้ามาเป็นลักษณะอย่างนั้นเขาจะเลือกเอาเกรดเดียวกันยี่ห้อเดียวกันถ้าเป็นนักบวชนักพรตก็มีลักษณะนี้ศาสนาจะมีความเจริญขึ้นหรือเสื่อมลงก็ขึ้นอยู่กับบริษัททั้งสี่ลำพังพระอย่างเดียวจะโดดเด่นขึ้นในท่ามกลางของสังคมนั้นไม่ได้พระที่จะมีชื่อเสียงโด่งดังก็เพราะญาติโยมนำไปออกข่าวโฆษณาว่าองค์นั้นมีความขลังอย่างนั้นองค์นี้มีความศักดิ์สิทธิ์อย่างนี้มีอภินิหารไปทางไหนก็นำไปออกข่าวองค์ไหนปฏิบัติดีปฏิบัติชอบองค์ไหนเป็นพระอริยะเจ้าฆราวาสจะเป็นผู้คาดการณ์ให้เองในยุคสมัยนั้นพระอรหันต์จะเกิดจากลูกศิษย์ยกย่องให้เองศิษย์แต่ละครูศิษย์แต่ละสำนักจะผลิตจะกำหนดรูปแบบอาจารย์ของตัวเองให้เป็นพระอรหันต์ขึ้นเรื่องข้อวัดปฏิบัติของอาจารย์มีความเคร่งครัดอย่างไรก็นำไปโฆษณาอย่างหยดย้อยนี่เองก้อนศิลาแท่งนี้จึงได้ลอยอยู่บนผิวน้ำมีความโดดเด่นเห็นได้ชัดเจนจึงเป็นธุรกิจในคราบผ้ากาวสาวพัดบังหน้าเอาศาสนามาแอบอ้างหากินเมื่อช่วงปลายศาสนาโน้นคนจะหมดความเลื่อมใสในศาสนาของเราตถาคตคนที่มีศรัทธาเบาบางก็จะค่อยจืดจางหายไป เพราะเห็นความชั่วในยุคนั้นๆผู้ที่มีปัญญาดีมีความมั่นคงมีเหตุมีผลเขาจะแสวงหาพระที่เป็นพระได้อย่างถูกต้องเมื่อปลายศาสนาโน้นเรื่องอย่างนี้จะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนสุบินนิมิตในข้อนักบวชหลงลาภยศพระเจ้าประเสริฐโกศลทรงสุบินนิมิตเห็นนางเขียดน้อยไล่กินงูเห่าตัวมหึมา เมื่อไล่ทันก็กระโดดคาบกลืนกินทันทีพระพุทธเจ้าให้คำทำนายว่าอนาคตต่อไปในภายภาคหน้าโน้นนักบวชองค์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมีคำพูดเป็นวาทศิลป์เคยเผยพังพานในการแสดงธรรมมีบทบาทในสังคม มีประชาชนให้ความเคารพเชื่อถือเป็นอย่างมากได้ลาภยศสรรเสริญจนลืมตัวไม่มีสติไม่มีปัญญารักษาใจไม่มีความฉลาดจึงขาดในการสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายและใจปล่อยให้ไปสัมผัสในรูปเสียงกลิ่นรสจึงทำให้เกิดอัตถารมณ์คืออารมณ์แห่งความรักความใคร่ในกามคุณมีการกำหนดย้อมใจนางเขียดน้อยได้มองเห็นช่องโหว่จึงได้วางแผนหว่านล้อมด้วยมารนานาประการ มีคำหวานอันหยดย้อยเหมือนน้ำอ้อยน้ำตาลชโลมหัวใจงูเห่าจนหน้ามืดตาลายหายใจไม่เต็มปอดอีนางเขียดน้อยได้จังหวะก็กระโดดคาบกลืนกินในทันทีสุบินนิมิตในข้อแวดล้อมด้วยพระทุศีลพระเจ้าประเสนทิโกศลทรงสุบินนิมิตเห็นหงส์สีทองทั้งหลายไปห้อมล้อมอีกาอีกาไปไหนฝูงหงส์สีทองทั้งหลายก็ห้อมล้อมเป็นบริวาร พระเจ้าให้คำทำนายว่า อนาคตต่อไปในภายภาคหน้าโน้นพระเณรผู้บวชใหม่ใจยังมีความบริสุทธิ์อยู่ในศีลในธรรม จะห้อมล้อมพระที่ทุศีลทุธรรมจะยกให้เป็นครูบาอาจารย์เพื่อกราบไหว้อย่างเหลือเฟืออีกาฉลาดมีเล่ห์เหลี่ยมในการหาอาหารฉันใด พระทุศีลทุธรรมเหล่านี้ก็ฉลาดมีเล่ห์เหลี่ยมในการหาลาภสักการะได้ฉันนั้นการแบ่งลาภสักการะให้แก่หงส์เล็กหงส์ใหญ่ได้อย่างทั่วถึงฝูงหงส์ทั้งหลายจึงให้ความสำคัญในอีกาเป็นอย่างมากในยุคต่อไปในช่วงปลายศาสนาโน้นการเปลี่ยนไปในสังคมของสมณะก็จะเป็นเช่นนี้พระที่ทุศีลทุธรรมจะเพิ่มมากขึ้นพระเณรที่ขาดการศึกษา จะไม่รู้ธรรมวินัย ไม่เข้าใจว่าอะไรควร อะไรไม่ควร อะไรผิดศีล อะไรไม่ผิดศีล จะไม่รู้หน้าที่ของตนเอง เพียงบวชกันตามประเพณีเท่านั้น เหตุการณ์อย่างนี้จะเกิดขึ้นในภายภาคหน้าโน้น สุบินนิมิตในข้อสุดท้าย โค่นล้มราชาธิปไตย พระเจ้าประเสนทิโกศล ทรงสุบินนิมิตเห็นฝูงแพะทั้งหลาย พากันไล่จับเสือมาเป็นอาหาร พากันเคี้ยวกินอยู่กรอบๆ พระพุทธเจ้าให้คำทำนายในอนาคตว่า ต่อไปในภายภาคหน้าโน้น ประชาชนทั้งหลายไม่พอใจในการปกครองแบบราชาธิปไตย จึงพากันจับกลุ่มเพื่อเรียกร้องต่อต้านการปกครองของพระราชา ให้ได้มาซึ่งการปกครองแบบประชาธิปไตย ให้พระราชลดบทบาท ลดอำนาจลงอยู่ในการปกครองภายใต้กฎหมายเท่าเทียมกัน เมื่อพระราชาไม่ยินยอมก็พากันปฏิวัติรัฐประหารยึดอำนาจ ให้เป็นไปตามความต้องการของประชาชน ถ้าพระราชาองค์ใดขัดขืน ก็ล้มล้างพระมหากษัตริย์ ผู้เป็นประมุขของประเทศนั้นๆ พร้อมด้วยพระราชวงศ์ให้หมดไปจากประเทศชาตินั้นเสีย มีบางประเทศที่พระราชายินยอมตามคำขอร้องของประชาชน ยอมลงจากอำนาจเดิมคือราชาธิปไตย ประชาราษฎร์ในบ้านเมืองนั้น ก็จะพากันให้ความเคารพเชื่อถือ ในองค์พระมหากษัตริย์พากันยกย่องเชิดชู ในพระราชวงศ์นั้นจนสุดชีวิต เพื่อให้เป็นร่มโพธิ์ร่มไทร เป็นสมมุติเทพ กราบไหว้เทิดทูให้เป็นศูนย์รวมน้ำใจของประเทศนั้นๆ ตลอดไปสิ้นกาลนาน เหตุการณ์อย่างนี้จะเกิดขึ้นในภายภาคหน้าโน้น